สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง YSNDP ครั้งหนึ่งนะครับผมมาแล้วนะครับผมคลิป dungeon ประจำวันพุธใหม่ของเรานะแต่ว่ามันก็เป็นคลิป เอ้ยไม่ใช่คลิปมันเป็น dungeon เดิมที่เอามาให้ลงใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่งผมยังไม่ได้รีวิวผมก็เลยจะมารีวิวให้ดูซึ่งไอ้ดันเนี้ยมันเป็นซ้ำกับคลิปแรกของ YouTube ผมโดยบังเอิญไม่รู้ไม่ได้โดยบังเอิญอ่ะคือ ดันก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปอ่ะคลิปแรกนะเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูนี่นะครับผมเป็นคลิปนี้นะซึ่งคลิปนี้มันคือ เหมือนเอามากลับมาทำใหม่นะครับก็คือแบบมันจะมีคำว่า RMX ไว้ใช่ไหมตรงมุมซ้ายมือ ซึ่ง ในรูปภาพอาจจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าไม่เหมือนกันแบบไหนก็คือตัวนี้มันจะเป็นแค่ตัวของ ดันธรรมดาเลยเห็นปะนี่ดันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูของที่ได้กันนะครับอันนี้คือของเทคหลักเนาะที่ผมจะพูดถึงนี่คือของเทคหลักนะครับได้จากกล่องเทคหลักนั่นแหละนะโอเค นี่นะครับผมจะเป็น sleeping pod นะครับแล้วก็เป็นตัวของ ระเบิดเทคนะครับแล้วก็จะมีตัวของชุดพรางใช่ไหมเสื้อพรางนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของ รองเท้าเทคนั่นเองนะนี่เลยนี่อยากได้เทคหลักนะใครอยากได้อะไรก็ไปหาในเทคหลักเอาละกันเนาะเนี่ยแต่เนี่ยทุกอย่างผมก็รีวิวไปให้ดูแล้วนะแต่ว่าไอ้คุณไททันนี่คือผมจำมานะไม่ได้เอามาจากใน dungeon นะ <laughs> โอเคแล้วก็นี่นะครับผมเนี่ยของต่างๆเนี่ยพวกนี้นะครับได้มาจากของ ได้มาจากเทคหลักได้มาจากแบบ dungeon เทคหลักหมดเลยนะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะขึ้นรูปแผนที่ให้ดูก่อนนะครับอ่ะนี่นะครับผมเป็นแผนที่ของ dungeon นี้นะครับผมอ่ะ ก็คือเราจะต้องเดินไปข้างบนนะครับซึ่งไปเจอข้างบนก็จะเจอเป็นตัวของอาเจนเพื่อระดับแล้วก็เป็นตัวของโดโดลด speed นะครับแล้วผมก็เลยต้องใช้ธนูเนาะเพราะว่ามันจะวิ่งหนีเรามั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะแล้วก็ไปที่กุญแจแล้วหลังจากนั้นไปกุญแจเสร็จปุ๊บเราก็แค่ลงมาข้างล่างครับผมไปเจอห้องของคุณ ตัวแรกใช่ไหมห้องของคุณวูลี่นะครับผมแรดนั่นแหละแล้วก็ลงมา เอาของพรีเมียมต่างๆนะครับแต่ว่าผมก็จะโยงแค่ว่าไปห้องไหนบ้างแล้วเส้นทางนะครับก็คือจะไปห้องของคุณแรดแล้วก็คอมปี้แล้วก็ไปเจอตัวของ แมมมอสห้องสุดท้ายแล้วก็ไปสู้กับบอสนะครับบอสวันนี้เป็นบอสตัวขุดหินนั่นแหละนะท่านผู้ชม นะครับผมประมาณนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้า dungeon เนาะต้องขอขอบคุณน้องโฟโต้นะครับน้องชื่อน้องโฟโต้นะเขาเคยวาด ก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับผมรูป fan art ของเขานั่นเองนี่นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมก็คือบัตรมาสเตอร์นั่นแหละตัวที่ผมชอบเรียกนั่นแหละก็คือตัวนี้ที่ผมบอกนะครับมันเป็นบอสใน mobile เหมือนกันแต่เราไม่ค่อยได้เจอเนาะเพราะว่า ไม่รู้สิผมก็รู้สึกว่ามันดันสำหรับแมงมุมมันน้อยมั้งหรือยังไงก็ไม่รู้เขาไม่ค่อยเอาบอสตัวนี้เข้ามาเนาะ เขาไม่ค่อยเอาบอสตัวนี้เข้ามาเท่าไหร่เหมือนบอสโดโด้อ่ะบอสโดโด้เราก็เพิ่งเจอไปเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหมล่ะก็ประมาณนี้แหละประมาณนี้เลยนะครับบอสโดโด้ โอเคต้องขอขอบคุณน้องโฟโต้มากๆนะครับสำหรับ fan art เนาะถ้าใครอยากส่ง fan art อย่างนี้หรือไว้พูดคุยกับผมนะครับผมก็สามารถกด ลิงก์ใต้คลิปนี้ไปที่หน้าแฟนเพจได้เลยนะครับผมแล้วก็อยากรู้ว่า พวกยูพวกอะไรนะเขาเรียกอะไรพวกแผนที่ dungeon หาจากไหนๆก็ลิงก์ใต้นี้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวผมก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าตอนนี้ผมเตรียมของอะไรไปบ้างนะครับผมเรามาดูกันนี่สิ่งที่ผมเตรียมไปนะครับผมจะเตรียมเป็นชุดเทคเนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรเดี๋ยวผม ใช่ถูกแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาต เปลี่ยนเป็นชุดเทคเลยแล้วไม่ต้องเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนดีกว่าเป็นชุดธรรมดาก่อนเป็นชุดก่อนธรรมดานะครับ1ชุดแล้วก็เป็นชุดเทค1ชุดเอาไว้วิ่งไปวิ่งมานั่นแหละวิ่งไปวิ่งกลับมันค่อนข้างที่จะไกลนะครับผมก็เลยขอใช้ก่อนเนาะกระสุนก็เอาไปประมาณ288ลูกซองนะหมายถึง288ลูกนะครับสำรองไว้แล้วก็เป็นลูกธนูอีก42ลูกสำรองไว้ยาตีแรง2อันนะครับผมน้ำ3กระบอกนะครับผมแล้วก็มีข้าวโพดเป็นอาหารนะครับ98ชิ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะเอาไปแค่นี้พอเพราะว่าบอสง่ายมากดันง่ายมากๆครับสมชื่อกับคำว่า easy จริงๆฮะเนี่ยมันเป็นดัน easy นะท่านผู้ชม นี่ดัน easy นะครับผม นี่นะครับผมอ่ะก็สำหรับคนที่รอผม stream นะครับตอนนี้ผมได้ทำการ ลอง stream แล้วว่ามันจะขึ้นจอยังไงมันจะเห็นหน้าไหมแต่ว่ามันไม่เห็นหน้าผมอะผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมอยากเห็นหน้าผมตอน stream ด้วยไหมแต่ถ้าเกิดอยากเห็นหน้าก็ต้อง รอนิดนึงนะเพราะว่าผมยังไม่สามารถเปิดกล้องได้เพราะ ผมไม่รู้ว่ามันเปิดกล้องยังไงอะผมแบบ คือผมมีแค่ iPad ไงเพราะมี iPad แค่ iPad เครื่องเดียวนะตอนนี้ยังไม่มีพวกอุปกรณ์เสริมในการ stream นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเห็น เขาเรียกอะไรถ้าเกิดใครอยากเห็นเกมใหม่ๆเกมที่ไม่นอกจากเกม ARK หรืออยากไปดูใน stream ก็สามารถไปกดติดตามที่แฟนเพจนะครับแล้วไปเจอกันที่แฟนเพจกันเดี๋ยวผมจะไป stream ในนั้นนะครับผมเพราะว่าใน YouTube ผมไม่แน่ใจว่าทำไมยังถึง stream ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปชับชมคลิปกันต่อเลยเดี๋ยวเราลง dungeon กันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็จุดเกิดอยู่ตรงนี้นะโอเคจุดเกิดอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกัน ค่อนข้างที่จะกระตุกนิดนึงนะท่านผู้ชมเพราะว่า มันเพิ่งเข้า dungeon มาแล้วก็อัดคลิป <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเดินไปนะครับผม เดี๋ยวเราดูว่าประตูข้างหน้าเป็นประตูอะไรวะผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่ประตู wall tab wall tab tab wall โอ้โหกี่อันวะเนี้ย1 2 1 2โอเครอให้มันผ่านก่อน1 2 3 4 5 6โอเค1 2 3 4 5 6 7อะไรเงี้ย6แล้วก็7 8โอเค5 6แล้วก็7 8โอเค1 2 3 4 5 และ 6 โอเค เฮ้ย เฮ้ย ไม่เดินอ่ะ โอ้โห อยู่ดีก็ไม่เดินเฉยเลย ตัวผมเมื่อกี้ มันอยู่ดีมันก็หยุดเดินเองนะครับผม โอเค ไปต่อ ไปต่อ จะได้ไม่ช้า จะได้ไม่ช้า เราต้องไปต่อ โอเค ผมเข้าใจความแตกต่างแล้ว ก็คือ ดันเจียนที่เป็น RMX นะครับ มันคือเอามาทำใหม่เนาะ ไอ้กับดักตรงเนี้ย ไอ้กับดักไอ้ตรงใบเลื่อยเนี่ยนะครับท่านผู้ชม คือมันจะมีใยแมงมุมครับ ผมรู้แล้วความแตกต่าง ผมเห็นเมื่อกี้นะ ก็คือมันไม่มีใยแมงมุมนะครับ อันนี้คือดันปกติแล้วนะ แต่ว่า RMX นะครับผม ที่ผมเจอตอนแรกอ่ะ มันคืออะไรรู้ไหม คือ มันคือว่าไอ้นั้นน่ะมันจะมีพวกเอามาทำใหม่ก็แค่จะมีใยแมงมุมเพิ่มมาทำให้เราช้านั่นแหละ ให้เราแบบเดินช้าอะไรช้านะครับ ต่อไปก็เจอห้องนี้เป็นอาเจนเพิ่มระดับนะ เวฟละตัวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยเจอไปแล้ว นะครับผม เวฟละตัวนะ เนี่ย โอเค ผมอยากตัดภาพมากเลย เพราะว่ามันจะไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลานะ โอ้โห ฟันไม่โดน นี่ไง โอเคครับผมขออนุญาตตัดภาพสักครู่นะ โอเคครับ ไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมก็สู้เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็คือสู้ง่ายมากนะครับ ก็แค่ใช้ดาบฟันนั่นแหละ ก็เลยไม่ได้อะไรให้ดูนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรยากเลยนะฮะ ดันนี้ บอกแล้วคำว่า easy ก็คือ easy จริงๆนะ ดันเนี้ย ผมบอกตรงนะท่านผู้ชม ก็คือความแตกต่างของ RMF เอ้ย RMX นะครับ RMX ที่มันมีมุมซ้ายมือบนนะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวของแบบ เรียกอะไรอ่ะ มันจะมีแค่ ใยแมงมุมนะครับ เพิ่มมาในกับดักที่เป็นใบเลื่อยแบบนี้นะครับ ใยแมงมุมเนาะ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีแล้วนะ อันนี้คือดันแบบธรรมดานะครับ มันเลยไม่มีนะ แค่นั้นเองนะครับ ความแตกต่าง ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูได้นะ เพราะว่าผมทำคลิปอันนั้นไปแล้วนะ คือคลิปแรกที่ผมลง YouTube เลยนะ อันนั้นนะ จริงๆนะท่านผู้ชม ไปดูกันได้ ไปดูกันได้นะครับผม ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 300 วิวได้แล้วมั้ง 300-400 วิวได้แล้วมั้ง ผมว่า แต่ว่ามันคือดันเดียวกันนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไม่ต้อง อ๋อ มันวิ่งหาเราสวย วิ่งหาเราอย่างนี้ก็ดีอะ ผมขี้เกียจเดินด้วย ก็แค่ใช้ธนูยิงไปนะท่านผู้ชม ถ้าไม่ใช้ธนูยิงก็ใช้ดาบฟันก็ได้ แต่ว่าใช้ธนูมันดีกว่าไง เห็นปะ เนี่ย เห็นไหม ชิวๆเลยครับท่านผู้ชมนี่แบบนี้เลยนะ ผมคงจะตัดภาพบ่อยหน่อยนะ เพราะว่า มันง่ายอะท่านผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งคือมัน ดันเจียนมันง่าย แต่ว่ามันทำให้เราเสียเวลา เพราะว่าเห็นมันต้องมานั่งยิงทีละตัวอะไรเงี้ย เห็นปะ มันง่ายนะท่านผู้ชม ผมบอกแล้วมันง่ายมากๆนะครับ นี่ประมาณนี้เองเห็นปะ ไม่มีชิปนะ โดโด้ตัวนี้ไม่มีชิปนะครับผม เขาไม่ได้ให้ชิป ตัวใหญ่แบบนี้มานะ ถ้าให้มาก็ดีเหมือนกัน <laughs> กาลิบิมัสว่าไง อยากโดนยิงหรือเปล่า มี4ตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ หมดแล้วนะ 5ตัวนี่หว่า โอเค รออีกเวฟหนึ่งไม่ต้องตัดแล้ว อันนี้ไม่ต้องตัดภาพแล้วท่านผู้ชม มันแป๊บเดียวนะ มันก็ พอๆกับเมื่อกี้แหละ แต่ว่าเมื่อกี้มันแค่บินไปบินมาผมรู้สึกปวดหัว โอเค โอเค อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไหมอยู่ไหนนู่นนู่นนู่นปุ๊บ เปี้ยงโอเคโดนด้วย โอเคครับผมจบไปแล้วเห็นปะง่ายไหมผมว่าง่ายอยู่นะมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะผมว่า โอเคต่อไปนี้ก็จะใส่เป็นชุดเทคแล้วนะครับเพราะว่าจะวิ่งเร็วขึ้นหน่อยนะ จะเอาความวิ่งเร็วนี่แหละ ไม่ใช่หรอกโอเควิ่งเร็วแล้วก็จะใช้ชุดนี้แหละตีบอสให้ดูด้วยเพราะว่ามันแรงมากนะบวก 50% เวอร์เกินไปมุ้ย โอเค ไหนว่าเมื่อกี้เห็นแบบ เมื่อกี้เห็นนี่หนึ่ง ตึ้มเหรอ หนึ่งตึ้มเหรอ แน่อย่าหลอกกันนะ เอ้ยมันหลอกแน่เลยผมรอหนึ่งตึ้มดีกว่าเอาชัวร์เอาชัวร์เพราะผมไม่รู้ว่ามันหนึ่งตึ้มหรือสองตึ้ม น่าจะหนึ่งตึ้มแหละหันหายนานขนาดนี้นะครับผมถ้านานขนาดนี้ก็หนึ่งตึ้มนะ ไปดีกว่าเอ้ยหลอกหลอกหลอกกำแพง หนึ่ง ไม่มีแล้วโอเคหนึ่งตึ้มนะท่านผู้ชมหนึ่งตึ้มนะครับผมโอเค จุดกุญแจนะครับผมโอเคนี่เลยนะครับผมเป็นจุดกุญแจนะครับนี่ตรงนี้เลยนะโอเค เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปที่จุดเกิดเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองนะครับผมโอเคครับไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุดเกิดแต่ว่าเป็นทางล่างสุดเนาะก็คือจะมาอยู่ตรง กำแพงตรงนี้ไม่ใช่กำแพงเขาเรียกอะไรกรงที่เป็นประตูที่ใช้กุญแจไขนั่นครับผมโอเคซึ่งผมรู้แล้วความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งของ RMF เอ้ย RMX นะครับที่มันเป็นเขียนว่า IMX ใช่ไหมคือหนึ่งเลยครับไอ้ตรงเนี่ยไอ้รูพวกเนี้ยไอ้รูแก๊สพิษพวกเนี้ยไอ้รูที่เป็นตะข่ายตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันจะมี เขาเรียกอะไรมันจะมีแก๊สพิษออกขึ้นมาเอ้ยขึ้นมาด้วยท่านผู้ชมไอ้ตัวของเขาเรียกอะไรอ่ะRMX นะครับRMX อะที่มันมีบนซ้ายมือบนนั่นแหละนะครับแต่อันนี้มันเป็นดันเจี้ยนธรรมดานะข้อแตกต่างมีแค่นี้แหละไม่ยาก แยกกันไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้ โอเคข้างหลังผมมาตัวนึง เสาบังโอ้โห วิ่งทะลุเสามาเลยว่ะ โอเค นี่ครับผมก็พยายามวิ่งเอ้าผมลืมเปลี่ยนชุดก็แย่แล้ว โอ้โหดียังไม่โดนตีเฮ้ย ยังไม่โดนก็บ้าแล้ว โอ้โหสามตัว สามตัวอย่างนี้วิ่งดิรออะไรวิ่งดิวิ่งดิครับลุงโทมัสวิ่งครับลุงโทมัส ลุงโทมัสวิ่งครับลุงว้าว เกย แย่แล้วแย่แล้ว 10% 10% ในความอุ้ยถ้าเกิดเราใช้ชุดเทควิ่งเร็วได้ไหม วิ่งไปเลยแบบวิ่งเร็วๆได้ไหมมันก็วิ่งเร็วอยู่นะชุดเทคอะ แต่ว่าผมไม่อยากเสี่ยงว่ะเดี๋ยวชุดเทคมันพังอะ จริงๆใส่ชุดเทคได้ไหมใครลองมั่งใครลองให้ผมที <laughs> ใครลองใครก็ได้ลองให้ผมทีว่าชุดเทคดีไหมถ้าเกิดใช้ยิงมัน <laughs> โอเค เฮ้ยโอ้ยอย่า อย่าลืมไปบอกไปอย่างหนึ่งนะไอห้องแรกเนี้ย พยายามอย่าโดนมันขวิดติดกำแพงนะเพราะว่ามันบั๊กหลุดออกนอกแมปได้นะท่านผู้ชม ผมเคยโดนมาแล้วรอบนึงแล้วมันก็จะวนลูปอยู่งั้นไปเรื่อยจนกว่ามันจะหายบั๊กเองนะครับผม เฮ้ยยิงสองตัวพร้อมกันได้ปะ ยิงแสกกลางไปเลยยิงแสกกลางไปเลย เฮ้ยเฮ้ยมัน reload อะไรตอนนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบโอเคเคลียร์เสร็จแล้วโอเค เคลียร์เสร็จก็ดีเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับห้องนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปห้องนี้ต่อนะครับผมไปทางนี้เดี๋ยวเราไปเอาของพรีเมียมชิ้นแรกกันดีกว่านะครับผม โอเค โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงแล้วนะผมก็ไปเปลี่ยนชุดอะไรมานะครับผมเพื่อวิ่งเร็วขึ้นโอเค นี่นะครับผมเป็นของพรีเมียมชิ้นแรกของดันนี้นั่นเองนะโอเคก็ประมาณนี้ซึ่งที่ผมไม่ได้พาวิ่งมาเพราะว่าทางมันไกลมากๆนะแต่ว่าตอนกลับเดี๋ยวพาวิ่งกลับไปเลยโอเคเดี๋ยวไปทางไหนเดี๋ยววิ่งเลยก็คือทางนี้แหละก็คือตรงมาจากห้อง อะไรนะเมื่อกี้เจอห้องแรกใช่ไหมพอสู้กับห้องแรกเสร็จปุ๊บก็กลับออกมาได้เลยนะปกตินะครับมันไม่มีอะไรเลยเห็นปะนี่ที่ผมนี่คือข้อดีของชุดเทคนะวิ่งเร็วมากๆเลยนะผู้ชมดูดิ อู้ถึงแล้วแป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวถึงแล้วตลอดเลยอะ เร็วมากๆท่านผู้ชม แต่ว่าก่อนอื่นที่ผมจะพูดให้ฟังเนาะก็คือเดี๋ยวผมก่อนเดี๋ยวไปเอาของ ชิ้นที่เท่าไหร่นะชิ้นที่2พรีเมียมชิ้นที่2นะครับผม ปึ๊บจะเอ ไม่มีอะไรโอเคพรีเมียมชิ้นที่2อยู่นี่ ฟึบนี่พรีเมียมชิ้นที่2 save แล้วเรียบร้อยนี่ตุ๊กตาหมีมาด้วย นี่นะครับผมเป็นพรีเมียมชิ้นที่2นั่นเองนะครับผมห้องต่อไปก็เป็นห้องของคุณคอมปี้ซึ่งห้องของคุณคอมปี้ก็คือใช้ดาบนะครับผมแล้วก็ใช้ step นั่งย่อนะครับแบบนี้นะเดี๋ยวเขาก็วิ่งมาเองแหละเราไม่ต้องวิ่งไปหาเขา <laughs> โอเคเราได้อะไรมาบ้าง2อย่างเฮ้ย พรมยักษ์เหรออุ้ยนี่พรมยักษ์ด้วยแล้วก็ได้หมีสีชมพูโอเคดีเลย เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของการ stream นะครับผมก็คือที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะไป stream ใน Facebook เนาะ ถามว่าทำไมไม่ stream ในตัวของ YouTube ล่ะพวกผมจะได้ดูในนี้ได้เลยจะได้แจ้งเตือนก็ใน YouTube ผมก็ยังทำไม่ค่อยเก่งนะก็ยังทำไม่ค่อยเป็นอ่ะไอ้พวก stream ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยแต่ใน Facebook ผมลองแล้วนะครับผมน่าจะง่ายที่สุดตอนนี้ที่ผมทำได้นะครับก็น่าจะเป็นในเพจ Facebook นั่นแหละก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Facebook ไว้ด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเพจ Facebook นะครับผมเดี๋ยว stream นะเดี๋ยวว่าวัน stream นี้ผมขอดูอีกทีว่าเป็นวันไหนเพราะว่าผมยังไม่แน่ใจด้วยเพราะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะมันค่อนข้างที่จะ ไม่แบบว่ายังค่อนข้างที่ยังไม่แน่นอนนะเพราะว่าผมยังทำงานด้วยแหละช่วงนี้ยังทำงานอยู่อะไรอยู่นะครับประมาณนี้เลยนะก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะครับทำงานไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวใกล้ๆเปิดเทอมแล้วถ้าเกิดเปิดเทอมแล้วคงจะมีเวลาว่างมา stream ให้ดูมากกว่านี้นะครับอาจจะเป็นเกมพวก Apex Legends นะครับผมสำหรับคนที่อยากดู Apex Legends ก็มีแล้วก็อยากคนที่อยากเล่น ROV ก็ได้นะครับก็เดี๋ยวพัดๆกันแล้วก็จะมีตัวของ Mobile ไม่ใช่ Mobile เขาเรียกอะไร Dead by นะครับ Dead by Daylight Mobile นั่นเองเกมนั้นผมก็เล่นนะใครเล่นเซิร์ฟไทยบ้างหรือใครเล่นเซิร์ฟ EU บ้าง นะครับมันก็จะแบ่งแยกกันไปอีกเนาะว่าเซิร์ฟไทยเซิร์ฟ EU ผมมี2เซิร์ฟเลยนะเล่นได้2เซิร์ฟเลยนะครับเล่นกับผมได้2เซิร์ฟเลยใครอยากเล่นเซิร์ฟไหนบอกได้เลยนะครับแต่ส่วนมากน่าจะเล่นเซิร์ฟไทยกันมากกว่ามั้งเพราะว่าเซิร์ฟไทยมาแล้วนี่ใช่ปะ น่าจะใช่นะโอเคเราเคลียร์เสร็จแล้ว เดี๋ยวขออนุญาต save ก่อนเดี๋ยวเกมหลุดออกเดี๋ยวมันหลุดออกจากเกมนะครับผมชอบเด้ง มันชอบเด้งเลยนะดันพวกนี้ชอบเด้งนะครับ โอเคก็อย่าลืมนะอย่าลืมไปกดติดตามตัวของเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็อย่างที่พูดกันเนาะว่ามันมีแบบว่าคนที่ชอบมาคอมเมนต์อะไรที่แบบว่าไม่ดีนะครับผมก็ยังปิดคอมเมนต์อยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนถ้าคลิปนี้ปล่อยออกไปแล้วดีขึ้นว่าไม่มีคนมาเมนต์แล้วหรือว่ายังมีคนอยู่ก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ไม่ค่อยอยากให้ใครมาเม้นอะไรแบบนั้นเลยอ่ะ มันผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเลย มันแบบ มันไม่ดีมากๆเลยผมไม่ชอบเลยอ่ะเป็นผมเป็นใครใครก็เอ้าได้กระทะสวยฮะโอ้โหคนที่อยากได้กระทะโชคดีครับวันนี้คนที่อยากได้กระทะหรือปีกแมงปอนะครับเดี๋ยวขอ save ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับผมบีบไฟล์แล้วก็ save อ่ะ ผมรู้แล้วสำหรับคนที่ถามว่าพี่ครับผมกล่องกระสุนกล่องพวกนี้ปีกแมงปอหาจากไหนครับผมอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่มีกระทะนะครับผมอ่ะดูนะสำหรับคนที่ยังไม่มีกระทะให้มาเอาจากกล่องนี้ได้เดี๋ยวผมวงไว้ให้เดี๋ยววงนานๆเลยอันนี้วงนานๆเลยตัว วงประมาณ นี่แหละวงนานๆเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นแน่นอนนะครับผมตัวนี้ใครอยากได้กระทะหรือปีกแมงปอนะครับผมสามารถหาได้จากกล่องนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงรู้ว่าไม่ต้องมีปีกแมงปอแน่นอนเพราะว่ามันมีกระทะไงท่านผู้ชมกระทะกับปีกแมงปอมันจะอยู่กล่องนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเราได้กระทะมาเฮ้ยผมไม่อยากได้ผมอยากได้ปีกแมงปอมากกว่าก็กดไปกด re-save แล้วก็เข้ามาเอาอย่างนี้เรื่อยๆนะโอเคก็ทำน่าจะทำเป็นแล้วล่ะก็คือกดออกไปแล้วก็กด restore แต่ว่าต้องรีหน้ากล่องนะก็คือห้ามเปิดกล่องก่อนนะห้ามเปิดกล่องก่อนแล้วค่อยไป save นะต้อง save ก่อนเปิดกล่องเข้าใจไหมsave ก่อนเปิดกล่องประมาณนี้แหละโอเค เดี๋ยวเราไปสู้กับแมมมอสกันนะครับผมเป็นแมมมอสน่าจะห้องสุดท้ายแล้วไหม แมมมอสน่าจะห้องสุดท้ายแล้วก่อนเจอกับบอสนั่นเองนะก็อย่าลืมมาเอากล่องสำหรับคนที่ถามด้วยเนาะคนที่ถามเข้ามาว่าพี่ครับผม พาไปเอา ของอะไรนะพวก กระทะหน่อยครับกระทะปีกแมงปอพาไปเอาหน่อยครับนี่ไงได้กระทะมาแล้วเรียบร้อยก็นี่แหละกล่องนี้เลยนะกล่องเมื่อกี้ไอ้กล่องที่ให้ดูเมื่อกี้แล้วนะโอเคนะครับประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าการสู้กับแมมมอสก็คือง่ายๆป่ะมันเดินช้าครับผมไม่ต้องวิ่งไปไหนก็ได้เนี่ย ยืนเฉยๆตีเฉยๆก็ได้นะครับผมชิวๆครับผมไม่ต้องรีบนะโอเคครับผมไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เคลียร์แมมมอสเป็นที่เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะก็จะเข้าไปเอาตัวของเทคหลักก่อนใช่ไหมอันนี้ก็น่าจะเป็นของเทคหลักก่อนเส้นยาวๆเนี่ยครับผม เฮ้ยมันมีกับดักอะไรบ้างวะทำไมมันมืดจังอะ มันมืดจังในแผนที่บอกว่าไม่มีกับดักนะแต่ว่าทำไมมันมืดจังวะ มืดมากๆเลยอ่ะ มืดจังไม่มีแล้วเนาะโอเค นี่นะครับผมของเทคหลักจะได้อะไรโอ้ ได้เอ้านี่มันเทครองนี่หว่า นี่มันเทครองนี่มันเทคนี่นี่ว่าเทคอันนี้เทคชิลลิ่งนะครับผมนี่เทครองนะอันนี้คือเทครองนะครับผมไม่ใช่เทคหลักนะผม ดูแผนที่ผิดนะครับ ดูแป๊บเดียวแล้วก็หันมาไงอันนี้คือเทครองนะครับผมใครอยากได้เทครองอะไรก็มาเอาได้ในนี้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเอาเทคหลักกันเทคหลักก็คืออันที่อยู่ข้างนอกแหละถ้าเกิดคนไหนที่มีเทคหลักเสร็จหมดแล้วอ่ะก็ รีบๆไปสู้กับบอสแล้วก็ออกเลยก็ได้นะเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะใช่ปะล่ะเพราะเทคหลักมันก็ได้กันหมดแล้วแหละแล้วก็เทครองก็ได้กันเกือบหมดแล้วมั้งนะครับผมนี่นะครับ นี่ได้เทคระเบิดมานี่นะครับผมเป็นของเทคหลักนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเตรียมตัวสักครู่หนึ่งแล้วก็ไปสู้กับบอสกันเลยดีกว่านะเพราะว่าต้องไป save ด้วยถ้าไม่ save เดี๋ยวต้องไปเริ่มใหม่อีกนะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้อง save วะเดี๋ยวลองเดี๋ยวเราสู้กับบอสไปเลยดีกว่าเนาะไม่ต้อง save หรอกผมรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาท่านผู้ชมหรือเปล่าตัดไปตัดมาเดี๋ยวงงอีกอะไรอีกโอ้โห เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เข้าใจไงโอเคไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการ เปลี่ยนน้ำสักครู่แล้วก็กินเลยนะครับผมอ่ะกินยาตีแรงนะครับผมอย่างอื่นไม่ต้องเปลี่ยนแล้วไอ้ ปงปืนไอ้ปืนอะไรก็ใช้อันเดิมแล้วก็ เสื้อก็ใช้อันเดิมนะครับผมไปลุย let's go ดันนี้ ด่านนี้เป็นด่านโล่งโอเคก็คือตีทางไหน ขวามือหรือเปล่าขวามือของใครเสมอเฮ้ยโอ้โหเกือบ ขวามือของเขาเสมอใช่ไหม นี่ไงยิงอย่างนี้นะครับผมยิงอย่างนี้เลย นี่ไงขวามือเสมอ ขวามือเสมอนะครับผมนี่ขวามือเสมอตีอะไรหรอตีอะไรหรอตีอะไรหรอครับตีอะไรหรอครับเฮ้ยไม่โดนนะไม่โดนนะเห็นไหมว่ามันไม่โดนนะฮัจจ้าฮัจจ้าไม่โดนจ้าไม่โดนจ้า ไม่โดนจ้าไม่โดนจ้าอาจารย์จะตีอะไรตีอะไรตีอะไรของคุณตีอะไรของคุณอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนอยู่ดีไม่โดนอยู่ดีไม่โดนไม่โดนไม่โดน นี่มันบอสหรือขนมนี่มันบอสหรือขนมนิ่มจังเลยนิ่มจังเลย <laughs> บอสหรือขนมจริงๆใช้ดาบฟันได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมใช้ดาบฟันให้ดู นี่รอระยะใกล้ๆนี่ฟัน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 เฮ้ยทำไมไม่โดนวะเฮ้ยมันฟันไม่โดนอ่ะท่านผู้ชมมันโดนอะไรวะเฮ้ยทำไมฟันไม่ได้วะท่านผู้ชมผมฟันแล้วมันเลือดมันไม่ลดอะแต่ยิงโดนนะเนี่ยยิงเข้ามากเลยยิงแบบโอ้โหลดเยอะอยู่นะ โอเคโอเค เดี๋ยวต้องเร่งคลิปแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมเบื่อไอ้ตัวนี้พี่ตบไปแล้ว10 ล้านรอบแล้วมั้งเนี่ยพี่อ่ะโอ้โหพี่ให้ผมดูอะไรเนี่ยยาวจะเหลือเกิน <laughs> ขออภัยด้วยนะที่ให้ดูยาวนะเดี๋ยว ก็ประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรเลยนะท่านผู้ชมก็ไม่รู้ท่านผู้ชมเบื่อหรือเปล่าเวลาตบบอสแล้วพี่ตบเหมือนขนมเลยพี่ตบแบบโอ้โหมันเหมือนไม่ใช่บอสอะพี่อะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวก็ว่าพี่มันไม่ใช่บอสแล้วมันเป็นขนม มันเป็นขนมหรือเปล่ามันเป็นขนมแล้วเนี่ยดูดิพี่ตบมันน่าพี่สอนพวกผมตบมันเนี่ยโอ้โหมันไม่โหดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่บอส ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็สอนไปตามความเข้าใจของผมนะแล้วก็แบบท่านผู้ชมใช้ได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์กันบอกกันหน่อยนิดนึงนะเทคนิคนี้โอ้พี่ผมสู้สบายไหมหรือแบบ แบบพี่สู้สบายมากหรือว่าพี่ครับผมใช้ไม่เป็นเลยบั๊กอะไรเนี่ยผมตีมันไม่ได้เลยอะไรอย่างงี้ก็ฝากบอกกันด้วยเนาะแต่ไอ้บอสโดโด้นั้นน่ะไอ้บั๊กนั่นน่ะโหดจริงนะ เราฆ่าบอสได้แล้วแต่ว่าลูกสมุนอยู่ไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ <laughs> โอ้ยมันจะกิ้งไปไหนของมันวะนั่นน่ะ อึ๊บหลบดิหลบดิรออะไรอ่ะหลบดิรออะไรอ่ะเห็นปะโอ้โหใครมาเจอตัวมันแบบด่านนี้แบบเฮ้ยพี่ด่านโล่งจังอ่ะพี่มันตีตรงไหนได้อ่ะ โอ้พี่ผมไม่มีดิอย่างงี้ผมไม่มีที่หลบนะเนี่ยท่านผู้ชมก็แบบคนใหม่ก็ไม่แบบเพิ่งจะมาดูไงแบบว่าพี่มันสู้ยังไงล่ะนี่พี่ยืนตีให้ดูเลยแล้วกันเห็นไหม ดูดิมันเดินหนีพี่แล้วเนี่ยมันกิ้งหนีไปด้วยโอ้โห ดูดิเนี่ย เห็นไหมมันตียังไม่โดนเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเอาปากกัดแทนแล้วมั้ง เนี่ยดูดิโอ้โห ดูดิชิวๆนะท่านผู้ชมไม่ต้องรีบมากๆไม่ต้องรีบแบบโอ้รีบไปนะพี่เดี๋ยวเวลาหมดไม่หมดหรอกท่านผู้ชมถ้ายิงไปเรื่อยอย่างเงี้ย <laughs> ถ้ายิงไปเรื่อยแบบเนี้ยมันตอบโต้อะไรเราไม่ได้เลยดูดิ <laughs> นี่ผมไม่ได้ยิงหัวมันนะเนี่ยยิงแต่ตัวมันอย่างเดียวนะดูดิเนี่ยผมยิงแต่ตัวมันอย่างเดียวเลยวิ่งหนีแหละเอ้ยผมลืมกด weekly dungeon โห ลืมอีกแล้วดีนะที่จำได้ เดี๋ยวเรามาดูกันจะได้อีกกี่อันนี้นะ โอเค 5,100 โอ้ตีไม่โดนตีไม่โดนตีไม่โดน ตีไม่โดนตีไม่โดน 3,800 โอ้โหเฮ้ยมันรีเลือดเมื่อกี้ผมเห็นแล้วมันรีเลือดนี่ไงยิงรีเลือดหรอกิ้งมาดิ ปั๊บมันก็เอ้ยโอ้อันนี้มันเหยียบอันนี้มันเหยียบขาหลังเหยียบเมื่อกี้ที่มันตีผมได้นี่ไง ตายซะเรียบร้อยฮะได้มา25 Ember เอ้ย Element ได้ทั้งหมด45 Element นะครับผมโอเคด้านนี้ให้แค่45 Element นะครับผมโอเคเลย นี่เรามาถ่ายรูปคู่กันเซลฟี่เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อยเจ้าบอส นี่เป็นไงโอเคครับผมถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์อย่างไรอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ YSNDP ด้วยและอย่าลืมกด Subscribe ติดตามผลงานต่างๆนะครับถ้าเกิดอยากดู live stream อยากดู stream เกมสดไปดูได้ที่ช่องแฟนเพจใต้คลิปใต้ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมกดเข้าไปแล้วก็ไปเจอกันที่หน้าแฟนเพจ YSNDP ได้เลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ YSNDP นั่นเองนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับเกมนะครับผมวันนี้เจอกัน See you again ครับผมบ๊ายบาย